ประวัติเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองห้าสามแปด เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นโดยเป็นพี่สาวของลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลม เจ้าของเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเจนนี่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ในสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล โดยระหว่างเรียนนั้นเธอก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก พร้อมทั้งทำเพลงเป็นศิลปินเต็มตัว ด้านความรักของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนหน้านี้เธอได้คบหาดูใจกับเนเงินเจตรินศรีสังหรือที่รู้จักกันในชื่อเนเงินพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คบกันมานานสามปี อดีตนักมวยหน้าตาดี เจ้าตัวขอแขนแขวนนวมเนื่องจากเจ็บเข่าเรื้อรังพร้อมกับไปทำธุรกิจกับที่บ้าน ที่คบหาดูกันมานานหลายปีแล้ว เรียกว่าการงานการเรียนก็ปัง ความรักก็ยังแฮปปี้มากๆ ถึงจะมีดราม่าเข้ามาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นใส่แบรนด์เนมปลอม แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเคียงข้างกันเสมอ ก่อนที่เนเงินจะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอนักร้องสาวลูกทุ่งอินดี้แต่งงานระหว่างแสดงโชว์คอนเสิร์ตมนรัก ดี เอ็ม ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา หลังคบหาดูใจกันมานาน สี่ ปี ทำเอาเจนนี่ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ซึ่งในครั้งนั้นทำเอานักร้องสาวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว หลังจากนั้นในปีพศสองห้าหกสี่ที่ผ่านมา ทำเอาช็อกทั้งวงการ เมื่อเธอประกาศเลิกลากับเนเงิน เหลือแค่เพื่อน จากนั้นเจนนี่ก็มีภาพหวานคู่กับยิมยิวฉัตรมงคลสมแก้วออกมาอยู่บ่อยๆ หลังจากนั้นก็ได้รับบทพระเอก เอ็ม วี ในเพลงทวงคืน เพลงที่เจ้าตัวได้ทำการร้องไว้ ก่อนฝ่ายชายจะประกาศผ่านเฟซบุ๊กว่าไม่โสดแล้วนะ พร้อมแท็กมาหานักร้องสาว ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม จากนั้นทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ชมกันบ่อยๆ ก่อนจะควงกันไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พร้อมประกาศว่าประจำเดือนขาดมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำการตรวจครรภ์หลังจากนั้นมีคนทักว่าอ้วน ท้องหรือเปล่า และภายหลังจากนั้นเจนนี่ได้โพสต์ว่าตัวเองท้องในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมกับฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานบนเรือยอชต์ในวันที่ สอง ตุลาคม เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เริ่มเป็นที่รู้จักจากที่เธอแต่งเพลงประชดแฟนในชื่อเพลง ไม่สดชื่นในปี สองห้าห้าเก้า จากนั้นในปี สองห้าหกหนึ่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เริ่มมีผลงานมากขึ้นอาทิโสดแล้วนะ สาวนุ้ยสายเปย์ ตามด้วย เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน และคิดถึงคนไกล โดยได้ลงในช่อง YouTube และของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น โดยเธอเป็นเจ้าของค่ายเอง จากนั้นได้ปล่อยเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาวของเธอเป็นคนร้องเพลงนี้เอาไว้ โดยฟีเจอริ่งกับก้าวเกริกพล และมียอดวิวถึง สามร้อย ล้านวิว เรียกว่าจากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ทำให้เจนนี่และลิลลี่กลายเป็นนักร้องหน้าใหม่ลูกทุ่งอินดี้มาแรงในช่วงข้ามคืน พร้อมกับงานและเงินก็ตามมาอย่างที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน จากนั้นเธอก็ได้เริ่มก่อสร้างค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น โดยมีศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมายจากค่ายเพลงนี้ แต่ก็มีดราม่าให้เธอต้องออกมาชี้แจงไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งจากภายหลังที่มีกระแสข่าว โกงค่าตัวก้าวเกริกพลในการร่วมฟีเจอริ่ง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว จนเกิดดราม่าอื่นๆตามมาเรื่อยๆ จนเธอได้รับฉายาไปเลยว่า สาวร้อยดราม่านั่นเอง จากประเด็นดราม่าดังกล่าวทำให้เธอได้แต่งเพลงบทเรียนชีวิตขึ้นมา และเพลงอื่นๆตามมาอีกหลายเพลง ซึ่งนอกจากเธอจะเสียงดีแล้ว การแสดงของเธอก็ดีไม่แพ้กัน โดยเธอนั้นได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง มนต์รักดอกผักบุ้ง โดยรับบทเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก จากนั้นเธอก็ร่วมแสดงในฮักเถิดเทิง ร่วมแสดงกับเพื่อนๆนักร้องลูกทุ่งอินดี้อย่างอาร์มชุติมา ลำไยไหทองคำ และเนสกาแฟศรีนคร ผลงานเพลง โสดแล้วนะ สาวนุ้ยสายเปย์ หล่อยเฟี้ยวเคี้ยวถึงใจ อยู่ใกล้ใจละลาย คิดถึงคนไกล เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน นักเลงโซเชียล ป๊อกแป๊ก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น บทเรียนชีวิต รักผิดเวลา ทวงคืน ผลงานภาพยนตร์ มนต์รักดอกผักบุ้ง ฮักเถิดเทิง ขอบคุณข้อมูลจาก มิวสิกทูไอดี ดอท เน็ต และภาพจาก อินสตาแกรม เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น